เงินเดือนแกยี่สิบบาทแล้วก็ แกมีหน้าที่หลายหลายเรื่องแต่ก็เสียชีวิต เสียเสียชีวิตมาแล้ว
ตามพี่อ้อยอยู่ในราชภัฏไหม
เดี๋ยวข้อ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 ถือไว้ตรงนี้
ว่างไหมยัง เนี่ยพอดีมีหมอมาแล้วนวดให้ผมแล้วใช้ได้ ที่จะมาลองให้เขาจัด
เออ
ตัวกัน
อาจารย์อยากถอดองค์ความรู้ถอดไปเลยนะ
อยู่ห้อง สิบแปดหนึ่งสอง
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรง
อ่าอาคารสิบแปดนะไปห้องครับผมโอเคครับ
ตรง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 
เดี๋ยว
ไม่ไม่ช่วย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 เขียนชื่อไว้ผมด้วย
มีอาจารย์อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวให้พาอาจารย์ไป
ช่วยช่วยเขียนชื่อนะ
ว่าแต่ตัวอาจารย์แค่เอง
อาจารย์เครียดอาจารย์เครียดไม่ชัดไหม
ผมบอก เขียนเขียนเขียนชับเลยแต่ว่าเขียนอะไรผมเองดีว่าที่ว่าผม
ไม่ไม่ผมผมผมจะได้จดลงไปในนี้ ผมจะจดลงไปในนี้ได้ คือ คืออ่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็มีแผนงานที่จะ
อ๋อ
อ่าอาจารย์ก็
มีแพทย์
อาจารย์เชิญเขาหมอมาเป็น
ทาง ทางเลือกแพทย์แผนไทยเนี่ยนะ
เออ
ทีนี้เผื่อว่า มีโอกาสแล้วก็ มหาวิทยาลัยเห็นชอบ
อืม
ใช่ไหม จะได้หวาจางมาเป็นอาจารย์
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ่า อะไรเขาเรียกอาจารย์
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษศาสตราจารย์พิเศษ
ผู้เชี่ยวชาญน่ะ
จริงๆจริงๆถ้าแกไม่ชอบเดินทาง
ใช่ไหม คือ
ใต้ โรงแรม มันมีห้อง
คือคือคือวิธีหนึ่งก็คือ
ให้แก ไปอยู่ตรงนี้
แกชอบไปหาบางที กลุ่มแกบางทีลูกผู้ป่วยแกเขาบางทีแกจะ
เรารวมกลุ่มกันนะ
ไม่คือ ในภาคอื่นๆเนี่ยจะให้เขาเดินทางมาหาแกแกก็สงสารเขาไม่อยากให้เขาเดินทางไกล
อ๋อ
อ่า มี มีความรู้ด้านด้านด้าน
ไปชลบุรีทีเนี่ย
นะ
ด้านนวดเหรอหรือวันเพื่อ
ด้านนวดด้านยา
ด้านหญ้าด้วย
ครับ
เอาแล้วกับศาลามีชัยปะนั้นนะเป็นเพื่อ
ทิศตลาดมีใจ
อ๋อทิศศาลามีชัยอืม
ครับ ทิศตุน
ครับโอเคโอเค
ชุดทิศตุนจ้อ
ครับครับทิศทิศหลุนซ่องนะ
ครับ
ชื่อ
ทิศ
แดนไพร
เป็นพยารัน
นามนามสกุลอารัน
ครับ
นามสกุลนี้ตั้งใหม่นะนามสกุลเก่าทางการเขา ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้
อาจารย์ แต่ที่ติดต่อผมมันมีที่ที่วัดป่ายางกับที่ที่บ้านนะ
ครับครับครับ
ลงที่บ้านไปด้วย
ไม่เอาที่บ้านให้มานี่ไม่ให้ไปที่บ้านให้มานี่
ห้าสิบหก ไม่อยู่ว่าถ้าเขาปฏิบัติก็ปฏิบัติใช่ไหม
เออ
เขาเขาปฏิบัติหลายคนเลย
ได้
อ่าห้าสิบหกกับช่องหมู่เก้าตำบลหนาเล่งนะ
อืมอะไรให้โทรเองให้โทรเดี๋ยวให้เบอร์หม้อให้โทร
อืม
อ่าแล้วมีเบอร์เบอร์เบอร์มือถือไหม
นี่ครับ
เบอร์ศูนย์
ศูนย์แปดหก
จะได้เหมือนกับถ้า
ศูนย์แปดหก
สองแปดหนึ่ง
ถ้าในราชภัฏอาจจะรวมกันแล้วก็
สองแปดหนึ่ง
ห้าสองหกสี่
นัดมาแบบนี้
ห้าสองหก
เออ
รวมกันกี่คน
สี่
สักวัน
เขา
ศูนย์แปดหก
เรานัดไปได้หมดก็ได้
สองแปดหนึ่งห้าสองหกสี่
ครับ
เอ่อ แพทย์
เนี่ยให้พี่อีกคนมา
แผนไทยนะ
แค่ทางเลือก
เอ่อหนวด
จะมีปัญหาตรงตรงนี้
อ่า
หนวดหนวดเส้นใช่ไหม
ครับ หนวดเส้นกดจุดอ่าแต่งเส้น
หนวดเส้น
แก้อัมพฤกษ์
กด
อ่าแล้วก็มี
จุดแล้วก็ยาด้วยใช่ไหม
ก็มียาด้วย มียาประกอบนะครับ
เอ่อลูกลูกชิดหม้อหม้อ
หมอกีหมอกีชา
หมอ หมอกีชาเนี่ยนะ
ครับ คือหมอกีชาแล้วก็เรื่องเพิ่มเติมตอนนี้
กีชาเดี๋ยวดิหมอกีชา
ที่บนเวที ที่บนเวที
ปีชาที่ศาลามีชัย
ครับ
อ่าถึงชอบไหมชอบชอบชอบใด
ผม
แพทย์แผนไทยไหม
ผมไม่ได้ชอบนะครับเพราะว่าหมอ
อ๋อไม่ได้ชอบ
เพราะว่าอาจารย์ว่าไม่ต้องสอบก็ได้ให้ให้ชาวบ้านก็ตรวจสอบเองที่ผมตอนนี้ก็ผมก็ไปอยู่ที่ไปต่างเลือกที
อืม เอาเดี๋ยวผมใช้บริการกันนั้นนะเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวอ่า
เนี่ยผมก็มียาอยู่ที่ขนาน
ครับครับ เอ่อ
พี่อีกคนหนึ่งที่เป็นพี่ผมกำลังมาแกมีปัญหาเรื่อง
ครับ อืม
เรื่องสะโพกเรื่องหลัง
อ๋อ
ขาขา
ครับ
ขาแกชา อันนี้ไม่มีสตรงสเตอรอยนะ
ไม่มีครับ รับรองเพราะว่า ทางหมอเขา เขาตรวจให้
อ๋อไปไปดูแล้วใช่ไหม
ตรวจเรียบร้อย
อันนี้อันอันไหนที่ผมจะต้องกิน
เนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับกระดูก
อืม
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวใช้บริการก่อนครับ
อันนี้เกี่ยว อันนี้เกี่ยวเกี่ยวนี่เกี่ยวกับภายในเกี่ยวกับไหลย้อนเกี่ยวกับวิธีโรคต่างๆอันนี้เกี่ยวกับ
เอ่อ เดี๋ยวโทษนะโทษโทษโทษ
อาจารย์อาอาจารย์จะ
เลือด อ่า
อ่าเดี๋ยวใช้บริการคนแรกเลย
อืม
ตอนแรกอาจารย์เราที่ใช้ไปแล้ว
นะใช้ไปแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้
อันนี้กี่ กี่เม็ด
อ่า
ร้อยเมตร
คือผมมีปัญหาตรงนี้นะ
ไม่ครั้งละสามเม็ด
นะครับ
อ่า
เดี๋ยวให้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 แกจับจับ
นี่ นี่
อืม
ชีพจรแล้วให้แกบอกก่อนว่ามีมีอะไรบ้างแล้วค่อยบอกแก
อ่าอ่าลองแลลองแลเอาไม่เป็นไร
นะ
ครับ
อ่าค่า ค่าอะไรค่าหมอนั้นแล้วแต่จะเรียกนะไม่เป็นปัญหาอะไรผม
ใช่ครับ นั่นไง
ไม่ได้ต่อรองกันก่อนไม่เป็นไร
อืม
อันอันอันนี้เท่าไหร่อะครับ
ร้อยหนึ่งครับ
กระปุกนี้ เดี๋ยวค่อยรวมรวมทีเดียวนะ
ครับ ไปตามหมด
เอ่ออยู่ในป่าทำทำทำอาชีพได้ทำเขาให้ทำอะไรหม้อเป็นหม้อ
เกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับเนื้อเยื่อบุภายในกระดูกอักเสบเลยนะครับ เส้นไม่ค่อยมีกำลังไม่ค่อยมีแรง
ครับ
มันจะช่วยได้อยู่นะครับ เส้นเกี่ยวกับเลือดมันมันก็ของเด็กๆไอ้นั้นของเด็กยิ่งๆพวกประจำเดือนไม่ปกติปวดเกี่ยวกับบดหลู
อืม
เกี่ยวกับ เลือดแห้งหรือจางนั้นนี่ระบบใต้ ระบบใต้ไม่ไหลออก
ต้องจดอย.
ครับเอายก็มีมันอยู่เดี๋ยวมาอยู่ในนู่นนะครับ
ครับ ครับ
มันอยู่ในใน
คือแล้วก็
เขตวัด
พัฒนาบรรจุภัณฑ์ไอเนี้ยนี่
นะ
หน้าที่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยคือออกแบบบรรจุภัณฑ์ยาปะเนี้ย เนี่ยนี่คือหน้าที่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยเรานะ
นะ
ถ้าเราทำได้
เคยที่ไร
ครับ
เคยผ่าตัดมั้งเนี่ย
ไม่
ไม่นะ หกล้มอื่นมีไหมการ ไอ้ปัดตกหกล้มไม่ไม่มีนะ
ไม่มี
เกี่ยวกับเส้นมันตึง อย่างเงี้ย
นี่ตึงนะ
สับตึงมาก โอ้
แต่ว่าเอวผมเสีย
ใช่ใช่
เอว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 เนี่ยนะ
เนี่ยนั่นนะ
เอ่อตรงเนี้ยคอท้องคอสามเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมตอนโน้นมันเราห้าบข้องไง
อ่า
ถึงถึงมัน
มันพอของนักมากมันนักจนเยอะสุดตัวตัวตัว
คือเราทำไม่เป็น
ใช่ใช่ มันลงไปจากจากเส้นนี้ เนี่ยจากเส้นนี้เลย ครับ
ถึงมีความดันต่ำด้วย
ครับ
ทีนี้เขาเคยกดตรงนี้เคยกดได้ไหมตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ได้
ไอความดันต่ำให้มันเป็นปกตินี่
ครับ ครับ อ่าลองดู
เดี๋ยวท่านหน้าไปอันท่าน
ให้พวกมันนี้
ไปหาหัวทางนี้นะ
ครับ
ถอดรองเท้าเลยถอดเสื้อ ถอดเข็มขัดออก
ถอดเสื้อไปเลยไม่เป็นไร เรา
อาจารย์เปลี่ยนมุมกล้อง
อ้าวอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยหมอเดี๋ยวอาจารย์นั้นจะนั่นก่อน
อ๋อ ได้
นึกนึกว่าใคร
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับท่าน
ครับ
โอ้ผมชอบครับ
นี่ผมเก็บภูมิปัญญาชาวบ้านไว้บันทึกไว้
อ๋อ
เอ่อวันจ่ายมีซ่อนไหม
เหงื่อแตกเลยบอกอะไรนะครับ
วันจ่ายมีซ่อนไหมครับ
ไม่สั้นครับเดี๋ยว
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตามสบาย
อาจารย์นั่งก่อน
ผมผมมา สบายดีนะ
ครับ
ออฟนวดแล้ว
ครับ
อาจารย์ผมขอโทษนะนอนก็นั่งข้างบน อาจารย์ขอโทษผมนั่ง
ครับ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 
มาก็พวกมาประชุมว่าก็เหมือนลบ
พี่กินข้าวยังอ่ะเราแวะกินข้าวก่อนก็ได้
มาประชุมกับอาจารย์
ผมจะพี่จะไป
อาจารย์ยิ้ม
สอนว่ายน้ำ
อืมครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปนู่นเลยสอนว่าย
อ่า
แป๊บหนึ่งเราแกนั่น
ฮะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ไม่นาน
แกนวดไม่ไม่ไม่นาน แกจับดูแกแกจับดูเส้นแล้วแกก็จะแก้ให้
จัดกระดูกเหรอจัด
อาจารย์ที่
อาจารย์นั่งนี่อ่ะ
ครับ
แม่จีจันซ่า
นั่งกับอาจารย์อ๊อฟอ่ะ
ครับ
เรา แกบอกสองสามครั้งก็
หม้อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะนี่ชำนาญไม่เหมือนกันนะ
น่าติดได้ แต่ไม่รู้ ไม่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 ถึง
โอ้อันนี้มัน
พี่เดี๋ยวให้ดู
ทุกเลยเส้นนี้
เออ
นิ้ว
มันมันกับเคย
จับ
ใน
วันก่อนบีบ
โดน
ตรงนี้หายได้
บีบบีบไม่ทุก
แม่อาจารย์
นะ
มันก็เคยโดน
ให้แกดู
เดี๋ยวให้แกดู
กับแผลอะไรมาก่อนนะ มันกับแผลเรียกโตเรียกเจ้าหรือว่าอะไร
อ๋อมันก็อาจจะมี
ตอนแรกตึงมาก
เนี่ย
อยู่บางนะลืมลืมมันเหมือนกัน
เบา
ให้แกทำอะไร
แกไม่ไม่ไม่มียาให้
แผลเป็นมั่ง คือว่าตรงนี้ก็บอกว่าเสียแค่
เดี๋ยวพี่นะค่อยรวมทีเดียวเดี๋ยวไม่ได้
ตรงนี้ก็อยู่ก้อยอย่ารู้ตัวอยู่ก้อยเลย
ครับ
รุ่นนี้ไม่ได้รุ่นอย่าแพ้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นแผล
คนเองนัดดวลวันนี้ตัวตัว
นะ
นัดดวล
กับใคร
กับพี่
ใคร
นี่
แกจะขึ้นกรุงเทพแกว่าขอ
กด
วันนี้
ดวล
ดีว่าที่อะไรตรงไหนมันกดทับ
ว่างเอาไปดิ เย็นเย็นนู่น
กดถูด้วย มันเสียมันกดทับขึ้นมา
ไอ้โจมาไหมเนี่ย
ทับขึ้นมา
มา
สอน
เห็นปิดเครื่องจะเอาภาพให้เขามาจะโอนมาให้
นะ
จะโอนมาให้เขา
น้องระวิ
ครับ
มันเอ่อไอ้สว่านนี่อยู่ตรงนั้นนี่อยู่นานอยู่แล้ว
ก็ผมไม่ได้เอาไปเก็บที่
อ๋อยังไม่ได้เก็บที่
ครับ
มาจากไหน
แกอยู่นาเหลงแล้วแก
โอ้นั่น นั่นไอ้ไอ้ไอ้เส้นเส้นเส้นเตเจียด
แกไปอยู่ วัดกับ
นั่นแหละ
ท่านอาจารย์นี้อาจารย์นี้เลยมาทำเว็บไซต์ทำอะไรให้แก
อืม
นี่ มันมาจากตรงนี้อย่า
อ่า
ผมคิดว่าจะจัด
ผมก็ไปใช้บริการของสถานีใจอยู่
ท่องเที่ยวเชิง
บ่อยๆ
แล้ว
ชีวิตนิเวศ
มัน
เดือนหนึ่งสี่ห้าครั้งแต่วันนี้นวดพิกัน
วัฒนธรรม ให้ชุมชนป่ายาง คือเขามา
แล้วทุกคนก็ไปไปไปแผ่นไทย
เขามาพักผ่อนที่นี่อาจจะมาพักฟื้นร่างกาย
ต้นไปไปแผ่นตา
แล้วก
แฟน็แฟนได้นะ
ก็เลี้ยวหนูไปไปแผ่นตา
แล้วก็ได้รู้จักวิถีชีวิตชาวบ้านนี้มาแบบ
แฟนตา
ไปแผ่นตาไปแผ่นตา
บ้านๆคือจุดประสงค์ก็คือว่ามา
อ๋อไปสั้นตา
แก้ไขร่างกายนั่นแหละ
อ่าจากจุดที่เส้นเอาจากจุดที่สำคัญ
คนก็อาจจะมา
ครับ
หนึ่งมันถูกไว้
ใช้สองสามครั้งนอนคืนสองคืนก็มาสุดสัปดาห์
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้นวดต่อไป
นอนในวัดข้าวให้ชาวบ้านยกชั้นมา
หม้อหรือกระจายคู่ดอก
จะได้ชาวบ้านมีรายได้นิดๆหน่อย
มันในลูกไปกว่าตาไปพูด
ครับควร
ก็บ้านไหนสามารถที่จะทำโฮมสเตย์ได้ก็ค่อยขยายไป
ๆอ่านั่นแหละครับ
ตรงนั้น
มาชอบคือในวัดก็มีที่พักอยู่เป็นกุฏิเล็กๆเป็นหลังรีสอร์ท
เออ
แต่ถ้าใครอยากจะไปอยู่กับชาวบ้านก็ลองดู ก็ดู เผื่อ เขาจะซ่อมถนนให้มั่ง ว่าถนนเข้าวัดเวียนมั่ง
อืมเราจะชิม
ถูกขาดนะ
ครับนั่นในตรงนั้นนะจริง
คือจากปากทางเข้าไปสัก สองร้อยเมตรมันดีถ้าพ้นจากนั้นโอ้โห รำคาญเลย บางรถบางคันไปเลี้ยวกลับ ถ้าเป็นรถที่อื่นนะ
อืม
คล้ายๆจัดกระดูก ของตัวเองจะบอกเป็นอะไร
เอ็นเส้น เส้นเอ็น
ของตัวเองจะบอกเป็นอะไร
นะ จะบอกว่าไอ้ เส้นเอ็นเส้นประสาทมันเครียด มันไม่เข้าที่ แล้วปลายประสาทขาดต้องผ่าตัด
แล้วแกอยู่วัดเนี่ย
ผมเพิ่งมารู้จากนี่แกนัดมาเนี่ยผมก็เลยนั่นเลย
อืม
อาจารย์วิเชียรนี่ไหมลุง
นะ
อาจารย์วิเชียร
เราเชียนอยู่ตึกนู้น
ไม่ไม่ วิเชียรทองสิน
วิเชียรทองศิลป์อยู่ วิเชียรมาลาการอะไรนั้นไม่อยู่แล้ว
เสียแล้ววิเชียรนะ
ไม่อยู่เลยใช่ไหมอาจารย์วิเชียร
ครับ ครับ
วิเชียรทองสินผมคดี
นั่น นั่น เสร็จยังงาน
นะ ยัง
ของพี่เหลือแก้ได้ให้อาจารย์ดูสิ แกแกคอมเมนต์มาให้อาจารย์
ผมอาจารย์ให้ให้ ให้เก็บข้อมูลเพิ่ม มันเป็น dynamic นะข้อมูลมัน เอาอัปเดต
ทำเรื่องใหม่อ่ะ
ทำ
ร้อยเจ็ดสิบไม่เอาแล้ว
ทำเรื่องเดิมนะแต่ว่า
ขยายเพิ่ม
ขยายเพิ่ม เก็บข้อมูลเพิ่มเติม
ผมให้เด็กไป เดินท่อปั๊มน้ำมันนะ
ครับ
ทีนี้มันมันยังรั่วซึมอยู่ มันมีปัญหาอยู่หน่อยเนี่ยมันรั่วซึมอยู่ผมไม่อยากที่จะให้มันรั่ว ถ้ารั่วเนี่ยมัน น้ำมันหยดตลอดเวลามันก็จะเป็นตะไคร่ใช่ไหม
ที่ไหนที่
ที่บ้านพักบ้านพักในมหาวิทยาลัย
รั่วซึมตรงไหน
มันตรงข้อต่อมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งนานๆหยดทีแต่ว่ามัน ทำให้มันแฉะเหมือนกันนะทีนี้
อาจารย์ต้องปิด ปิดน้ำเข้าก่อนแล้วก็ เอาดึงออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาใหม่
ครับต้อง ต้องตัดทิ้งไปสักสองสามข้อ
ฮัลโหล เออพี่นนท์เรียนอยู่เหรอ
คือมันเดินยากเพราะมันเป็นระบบที่มันโยงโยงกันอยู่
นี่ พี่นนท์ไปวันไหนกลับวันไหนอะตกลง เอาพรุ่งนี้เหรอ่ะ
คือของเดิมปั๊มเดิมมันเสีย
แล้วพี่นนท์ฮะ
ผมซื้อปั๊มใหม่มา มาแทน
ขึ้นทางด่วน
แล้วก็ปั๊มเดิมนั้นผมก็ให้เนี่ยให้อาจารย์สุนทรแก
อืม ไม่มันแกอ่ะเขาอยู่ที่ไอ้ไอ้สนามได้เสรีไอ้สนามไอ้นั่นเก่า
เอาให้เด็กฝึกงาน
ทางด่วน วันนี้ลูกว่างไหมอ่ะพอจะว่างไหม ฮัลโหล แล้วไปชนกันกี่โมงอ่ะ ลูกลูกมาตอนเช้าเลยเหรอ ฮะ เที่ยงจากออกเที่ยงจากจากพรุ่งนี้ใช่ไหม
ท่านสรติ
ถ้ายังไงนัดนัดกับลุงอ้อแล้วลูกไปเอาได้ไหมตอนเช้าอะตอนเช้าต้องทำ
ครับ
คำว่า root cause analysis เนี่ย
อะไรผิด
cause ตัวนั้นนะ cause ที่แปลว่าสาเหตุเขียนยังไงครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรถ้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
C A U S E ครับ
C
A
แล้วแล้วพี่
A
U S
พี่ออฟไอพี่พี่ก๊อฟอยู่ไหน
U
อ่ะ
S E
E
cause
S E
cause
cause
C A
cause สาเหตุ
โอวังปทุม
U S E
ครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ตัวไม่ไม่ตัว R สักตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อค่อยให้แกส่ง
ไม่มีครับ
C
ถ้ามีตัว R มันก็จะหมายถึง
A
course ที่เป็นเอ่อเป็น
ก็ต้องให้ส่งนะว่าลูกไม่ว่าง
cause cause กลายเป็น cross country
เหมือนกับ
ทำไง
อะไรพวกนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือน
ไอไอไอคอร์สคอร์สหลักสูตร
คอร์สเรียนคอร์ส
เออนั่นนั่นนั่น
มันจะกลายเป็นคอร์สหลักสูตร
อาจจะว่าคอร์สนี่นี่แปลว่าต้นตอเหตุ
แล้วคอร์สมันจะเป็น C O R คอร์สหลักสูตรอ่ะ
สาเหตุรากเหง้าหรือรากเหง้าของสาเหตุ
รากเหง้าของ
อ่า
root R R
เขาเรียก root cause analysis
R O R double O F root
R W O F root R W
เอ้ย
เดี๋ยวที่ T
root
R W O
ไหม
root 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 ตัวนี้
T
R double O T
R W O T
root cause
รากใช่ไหมล่ะ
analysis
น้ำอะไรนะ
น้ำ แก้ไอ้ ขับเสมหะ
ต้องใช้น้ำส้มควันไม้กับน้ำผึ้งรวง ก็ซื้อมา
อืม
ให้ด็อกเตอร์ทำมาให้ น้ำส้มควันไม้ที่ วัดมีน้ำผึ้ง
ป่ายางไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยเผาถ่าน
นะไม่มีแล้วเหรอ
ครับ
เขาไม่มีอบรมแล้ว ตอนนี้
ก็อบรมเล็กๆน้อย
อบรมอะไร
ๆดูเด็กมาดูงานมั่ง
เอาดูหาเฉยๆ
น้องน้องไอ้จุอ่ะจัดกระดูก
อืม
จัดกระดูกกัน ปึ๊กปึ๊กขึ้น มันหัวมันปั๊บเดียว สว่าง
จัดกระดูกแล้วเรียงประสาทเส้นประสาทใหม่
เก่งอยู่นะ ไม่เคยว่าง ในนี่กรุงเทพ ฝังเข็มไม่ค่อยดีแล้วพี่ฝังเข็มไม่ค่อย
มันบ่ายสองถึงโมง
นี่โต๊ะใคร
โต๊ะด็อกเตอร์
นั่งกันสามคน
ไม่มีอาจารย์ลอยมีอาจารย์อาจารย์ ผู้หญิง
เนี่ยพวกเขาอยู่
ของพี่เราเน็ต
ห้องเป็นห้องหลักสูตรปอโท
เน็ตไม่ได้เบิกไป ทั้งเน็ตทั้งไอ้